สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีชาว F.T.W 28นะครับ กับวันนี้นะครับ กับงาน Happy New Year 2015 Party นะครับ กับผมนะครับดีเจอบกี้นะครับจากคลื่น 94 EFM นะฮะ และช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ระทึกใจนะครับ เพราะว่ามาถึงกว่าครึ่งคืนแล้วนะครับ ที่เราสแต็กกันมาแต่บ่าย 2นะครับ จนกูหลับไปสองหลบกูแดกน้ำหมด2ขวดนะครับ มันก็ยังจะตามแก้วกับกูตลอดนะครับขอระบายใส่ไม้นิดนึงนะฮะ อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะ ถามข่าวเพื่อนๆกันก่อนเนาะว่าตอนนี้เพื่อนๆทำอะไรอยู่ที่ไหน มีผัวหรือยัง อันนี้อยากรู้ส่วนตัวนะครับ
เดี๋ยวขอถามค่ะผัวนี่นับตั้งแต่อดีตยันปัจจุบันหรือว่าปัจจุบันอย่างเดียวคะ
ปัจจุบันครับ แต่อย่าถามผมว่ามีเมียหรือยังนะครับ เพราะถ้าเสียเงินนี่ไม่นับนะครับ เอาละครับ เริ่มจากคนแรกนะครับ สาวหัวเผลอของเรา แนะนำชื่อนะฮะ แล้วก็เลขประจำตัวนักเรียน เลขที่นะครับ
ใครจำไม่ได้เสีย3 ขวดครับ
กูเลยที
ใครจำไม่ได้
ไม่ได้
เดี๋ยวเริ่มจากผมก่อนเลยนะครับ
3 4อ่ะ
สวัสดีครับผมอบกี้นะครับ ตอนนี้เป็นดีเจอยู่ที่คลื่น 94 EFM นะครับ เลขที่ 1 นะครับ เลขประจำตัว 4266 นะครับ
จำได้ไหมนะ
ชื่อชิงชัยแก้ววังอ้อนะครับ
บอกกู
อ่ะคนที่สองครับคนที่สองลุกขึ้นยืน
สวัสดีค่ะ ชื่อนิชาพัฒน์ฟันเต็ม
เฮ้ยไม่ใช่วิลาวัน
วิลาวันก่อนก็ได้ค่ะ วิลาวันฟันเต็ม รหัส 4262 เลขที่ 38
กูก็จำเลขที่ตัวเองไม่ได้
บอสมันก็ ฟทวแหละ
เออ